ครับผมสวัสดีครับ
เอาดอกไม้จันทน์ขึ้นไปด้วยครับสองดอก กระผมได้ขออนุญาตกราบนิมนต์ พระบุญมี กิติปาโล รักษาการในตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองรุงเป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุลสุดท้าย ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับกระผม
วันนี้ ครับ ถ้าทำเอาผมเอาได้ผมเอา ถ้าเอาผมเอาได้เอากลับบ้านผม ลำไร
ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าหลังจากพระประธานวาง ดอกไม้จันทน์เสร็จ ก็จะเป็นพระคุณเจ้าวางดอกไม้จันทน์ ตามด้วย แขกผู้มีเกียรติ
อนิจจาวัตสังขารา
ขอเรียนเชิญวางดอกไม้จันทน์เพื่อจะเป็นการประชุมเพลิงต่อไปหลังจากพระคุณเจ้าเสร็จนะครับ
ครับผม
เชิญครับคุณครูทั้งสองท่าน
วางเริ่มหัวหน้า
เชิญครับทุกท่านเชิญตามหลังขึ้นเลยครับ
พี่น้องเราแกนเด้อเราแกนเด้อ
ณ โอกาสนี้และขอขอบคุณทุกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เสียสละเวลาอันมีค่า อย่างยิ่งมาร่วมในพิธีงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อรีวงคำใหม่ ในวันนี้ขอให้บุญกุศล ผลบุญจงมีแก่ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ สำหรับผมในลำดับขั้นตอนพิธีการในวันนี้ก็เสร็จสิ้น หลังจากนี้ไปก็จะเป็นการประชุมเพลิงผมขออนุญาตยุติเสียงแต่เพียงเท่านี้กราบขอบคุณและขอกราบสวัสดีครับ
แม่
ตาเอ้ย
และทุกท่านที่เดินมาได้เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับขอ ก่อนจะกลับนะครับก็เชิญรับประทานอาหารกันก่อน แล้วก็คุณครูจะกลับเลยนะครับเนี่ย
ไปน้องน้อยลงทางนี้
ขอบคุณทางคุณครูโรงเรียนบ้านหนองรุงทั้งสองท่านด้วยนะครับ ที่
ขออนุญาต เจริญพรโยมมาจากจันทบุรีนะ มาด้วย
ภาษาอายุเนาะ เนี่ยอะไรหันเด็กนะ จะดูมีแห้งคันตกทุกคนจะความสุขก็มีความสุขยิ่งขึ้นไปเด้อ
ออกงานเองแนะนำนะ
เอาเองเอาเอง
ลูกน้องไปใส่เบิดเลย
ลูกนอนอยากงาน
ว่า
เด้อพ่อใหญ่
สาธุสาธุจุติจุตังอรหังจุติเด้
สาธุไปสู่สุคติเด้อพระดาวเด้อซื้อน้ำเวลา65161ให้ออกแน่
อ
ถ่ายรูปอยู่บ่ วางดอกไม้จันทน์แล้วถ่ายรูปอยู่บ่ในนี้ บ่ได้ถ่ายก็จะเอาหยอดลงเลยนะ จะวางดอกไม้จันทน์แล้วจะเอาหยอดลงเลย
น้ำถ่ายรูปแม่เดียไปยืนนอกอาแป๊วขึ้นมา